ไทยมีเขมรต้องมี ล่าสุด รัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวกัมพูชา โพล่งกลางซาอุว่า กัมพูชาขอชวนคนทั่วโลก โปรดมาเที่ยวกัมพูชา และไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัย ยืนยันว่ากัมพูชาเป็นมิตร เพราะเราเป็นเขมรเมืองยิ้ม อุ้ยตายเขมรเมืองยิ้มก็มาวะ นี่มันก๊อปสโลแกนสยามเมืองยิ้มหรือเปล่า แค่นั้นยังไม่พอ ที่สนามบินกัมพูชายังมีป้าย Amazing Cambodia ด้วยนะ ไทยมีเขมรต้องมีจริงๆ ทั้งก๊อปทั้งเคลม งั้นขอกระซิบบอกส่งท้ายหน่อยว่า ตอนนี้เขมรกำลังดิ้นแรงมาก เพราะนักท่องเที่ยวหายเกลี้ยง ตั้งแต่เป็นข่าวอุ้มชาวเกาหลีใต้ จนประธานาธิบดีเกาหลีใต้ออกมาโวยนั่นแหละว่า นี่มันเมืองสแกมเมอร์นี่หว่า หาใช่เมืองยิ้มอย่างที่ว่าไม่ ส่วนที่บอกว่าเป็นมิตรก็น่าจะใช่ แต่ขอเติมท้ายหน่อยนะว่า มิจฉาจี้หรือเปล่าจ๊ะฮุนเซน